ไอออกมันออกง่ายอยู่แล้ว ถามจริงนะ มีใครสุ่มเกิน หนึ่งหมื่น เพชรเราไม่ได้ตัวนี้บ้าง ไม่มีหรอก ตัว easy ตัว easy นะผมอย่าบอกนะ ว่ามึงให้กูเก็บเศษแล้วก็ได้ตัวต่อไปอะ สามตัว มึงจะได้สามตัวทำเชี่ยอะไรล่ะ ฮะ มึงจะให้กูได้ epic สามตัวไปทำเชี่ยอะไร ว้ายเพื่ออะไร stream ที่ช่องใจเราทุกวันนะครับผม และตอนนี้นะครับผมเรามาอยู่กับคุกกี้มาการองต่อแล้วนะครับ ว้าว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 ตอนนี้ผมมี หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน เพชรนะครับผม แล้วก็มีของฟรีอีก หนึ่งร้อย อันนะ เออนั้นน่าสุ่มได้เยอะอยู่เหมือนกันนะอันนี้อ่านว่ามากะลองหรือเปล่าอ่ะหรืออ่านว่าอะไรทำไมมันเขียนมากะลงลอง มันไม่ใช่ลองเหรอ มันไม่ได้อ่านว่าลงเหรอ มันคือมากะลองใช่ไหมมันคือไอ้ขนมที่แบบเป็นชั้นๆตรงกลางใช่ป่ะ ที่เป็นหวานๆใช่ป่ะ มันไม่ใช่มากะลองเหรอ มันเขียนมากะลงวะ มากะลองมันต้องแบบรอเรือออ่างงองูหรือเปล่าทำไมเขียนมากะลงวะ อ๋อเป็นภาษาฝรั่งเศสมากะลง อ๋อ เอาเกมเขียนผิดเหรอ เดี๋ยวขอขอดู Google ก่อนนะผมว่ามันเขียนผิดนะ อ๋อ แต่วิกิพีเดียเขียนมากะลงวะ อ๋อ แต่ว่าคนคนไทยที่เขียนพวกข่าวอย่างเงี้ยเขาเขียนมากะลงหมายถึงว่าจริงๆต้องเขียนอย่างนี้ทุกคน อันนี้เมื่อกี้ผมเปิดวิกิพีเดียนะ ก็เชื่อได้นิดนึง แสดงว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นวิธีการเขียนที่ถูกแล้ว แต่ที่เติมออ่างไปอ่ะเพื่อให้คนไทยอ่านถูก ใช่ ผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเราป้อนป้อนภาษาฝรั่งเศสใช่ไหม ภาษาฝรั่งเศส โอ้โหเฮียกับเรื่องเรียนนี่กูตั้งใจขนาดนี้ไหมเนี่ย มันคาใจอ่ะขอหน่อยละกัน
Macaron, macaron,
มากะฮอง
macaron.
อ่านเหมือนกันปะ
มาการง
อ๋อน้ำออมมากะรงมากะลองอ๋อมันต้องอ่านมากะรง
Macaron.
มากะรงมากะรองมากระหงเหรออ่านเหมือนกันทุกคนมีออ่างหรือไม่มีออ่างก็อ่านเหมือนกัน
มาการง
โอ้ เชื่อเป็นความรู้เลยครับอ่านให้ถูกยังไงก็เกลืออยู่ดีเจ็ดแมมเจ็ดแมมกูยังชอบเลยเจ็ดแมมงั้นเดี๋ยวเรามาดูก่อนดีกว่าเอางี้เรามาดูดีกว่าเรามาดูก่อนนะครับว่าหนึ่งร้อยตัวนะผมจะได้มากะลองกี่ตัวโอเคป่ะเล็งเล็งไว้นะสักสองดาวเล็งสักสองดาวตึงๆนะผมไอออกมันออกง่ายอยู่แล้วถามจริงนะมีใครสุ่มเกิน หนึ่งหมื่น เพชรเราไม่ได้ตัวนี้บ้างไม่มีหรอกตัว easy ตัว easy นะผมเจร้าวคนแรกที่ไงที่เกินหมื่นโอเคก็เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู มาคุกกี้มากะลองแล้วก็ไป หนึ่งร้อยครั้งแรก ตาแดงๆจะไว้ใจได้การนะผม หมื่นสี่ได้ไหมเดินสี่ได้เราก็แปลว่าได้สองตัวนะเราได้สองตัวนะครับเอ้ยวิญญาณมานะครับผมวิญญาณมานะครับ มาแลนรอคิวมาแลนนี่มายากมากคนแต่ก่อนจำได้ว่ามีมีกลับมาอยู่ตัวหนึ่งนะเออ เออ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 ตาแดงไปก่อนตาแดงก่อนชิวๆทุกคนชิวๆโน่ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบโน่ step Cookierun นะผมไม่เกินสามรอบนี่คือรอบสอง อ่ะอันนี้แดงละอันนี้แดงล้านเปอร์เซ็นต์ละนะครับไม่ต้องสืบนะผมแดงแน่นอน <laughs> แดงแบบไม่พัก จี เอ็ม แอบขำอยู่โอ้ย จี เอ็ม ไม่ขำหรอกผม จี เอ็ม แบบทำหน้า มึงต้องไม่ได้ มึงต้องไม่ได้ เฮ้ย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 เอาวะนางฟ้าทะเลเกิดได้ครบแล้ววะ เฮ้ยแบ็คโซก็มาวะ ใจร้าวนักเก็บเศษเลย ใจร้าวกำลังละลายเกลือจาก บี ที เอส ใช่ครับผมกำลังเอาความเอาความชั่วร้ายสีขาวออกจากร่างกายหน่อยมั้ยเชี่ย ทำไมประโยคมันดูเกเรจังวะความชั่วร้ายสีขาว ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่มาหรอกพี่เอ๋ยรอบที่สามนะนี่รอบที่สามนะ เห็นปะเห็นไหมไม่ได้ให้ด่าเลยไม่ได้ให้ด่าว่าไอ้เกลือเลยครับผมโคตรมั่นใจ meta Cookie Run ไม่เกินสามครั้งแม่งออกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดู ยืนกอดอกแบบเท่ๆ เอาเศษไปก่อน ตึงกูตึงกูตึงครับกูตึง กูนั่งลงแทบไม่ทัน <laughs> ไม่จริงไม่จริงแม่พายมาทำชี่อะไรนะฮะเขาต้องการขนมไม่เป็นเขาอยากแดกไวน์แดกเลือดเขาต้องการแดกขนมขนมมากันลองใส่ผ้าคลุมไอ้แว่นเกลือขอโทษอย่าที่ยาดากันเลยขอโทษขอโทษไม่รู้เฮ้ยผมก็มีความมั่นใจไม่ธรรมดาวะเฮียไม่บอกได้ง่ายไงไม่เห็นง่ายเลย คุกกี้รสแพนเค้กโหนมาตั้งแต่สมัยที่ผมเอาไปตกไอเคเนี่ย อ๋อช่วงนี้ฮาโลวีนเอาไม่ไม่ใช่ลอยกระทงเหรอฮาโลวีนนี่เลยมาสัปดาห์นึงแล้วนะ ไม่เอามาอัพดาวเอามาอัพดาวคือมันเก่งไงเรามันจิตใจไม่ดีเลยต้องจิตใจน่ารัก
วันนี้จะมาสุ่มมากะลองนะคะคุกกี้มากะลอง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 อ้ายอ้ายยี่หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งเดี๋ยวดูนะครับว่ามาการองจะมาหรือเปล่าได้หนึ่งตัวด้วยว้าวเพิ่งมาเสียไปเท่าไหร่อ่าตอนนี้ บี ที เอส โดนไปแปดร้อยครับส่วนมากะลองกำลังสุ่มอยู่ครับ ว้าวได้วิญญาณด้วย มาแล้วมาแล้วขอยืนเอ็กขอยืนเอ็กอีกหนึ่งรอบ
รสเยลลี่ twist นะอย่างน้อยก็ยังเป็นคอนเซ็ปต์ของขนมนะครับผมยังเป็นขนมอยู่นะก็ยังอร่อยอยู่นะอร่อยเออมาการองมันหวานกินเยลลี่บ้างถูกกว่าเยอะมาการองชิ้นหนึ่งเท่าไหร่สี่สิบ สี่สิบห้าบาทเยลลี่ห้าบาทกินเยลลี่ดีกว่ามาการองใส่เกลือ นี่อะไรวะ จี เอ็ม Cookierun จ้องจะเล่นใจละ ใจร้ายเกินอันนี้คืออันนี้คือสี่อันนี้คือเกินหมื่นแล้วนะอันนี้ถ้าเปรียบเทียบเนี่ยคือเกินหนึ่งหมื่นเพชรแล้วนะครับเมื่อกี้กูก็โม้ไปซะเยอะเลยเยอะ มาการองนะครับมาการองนะครับสัญญาว่าถ้ามึงออกภายในครั้งต่อไปจะไปซื้อมาการองมากินโอเคไหม ร้านไหนนะครับผมมาขายมาการองนะครับอย่าลืมนะครับผมมาเป็นสปอนเซอร์ผมได้นะครับผมขอบคุณมากครับมันมาแน่นอนน้องอยากโดนผมกินแบบ มาเถอะพี่ มาเถอะน้องมาให้พี่กินซะดีๆ เออวิญญาณมาแล้ว อ่ะวิญญาณกูจะครบละ เศษกูจะครบแล้วนะจะครบแล้วนะ ถ้าอยากโดนกิน จงมา
ไม่ใช่เรื่องที่จะขอกันฉันเข้าใจ
เดี๋ยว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 เออไอ้ที่นี่เกิดที่อะไรขึ้นวะ What the fuck เมื่อกี้นึกว่าจะได้กินเค้กสตรอเบอรี่ไม่ใช่นะครับผมกลายเป็นแพนเค้ก What the fuck ไอ้ที่เกิดที่อะไรขึ้นวะกูถามจริงมันมันจะมีใครโชคร้ายขนาดนี้ป่ะไม่ได้ตัวที่ต้องการแล้วไม่มันตบอีกตบ epic สองตัวออกเอา rare มาให้ เฮียบักไอ้เหี้ยยังชอบเลยหรือมันเป็นฉากเปิดตัวใหม่หรือยังไงอ๋อคือนี่ epic ตัวใหม่ครับรสแพนเค้กอ๋อเขาที่แล้วคือคอมก็ระเบิดไปรอบนึงนะ อะไรกัน อ๋อมันออกซ้อน น้องอยากเด่นน้องเขาอยากเด่นไงเขาอยากเฮ้ยเฮ้ยเอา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 กูกูออกก่อนกูออกก่อนสุดท้ายนี่ก็ยังมานะไม่เคยผิดหวังกับความเกลือใจเราเกลือยันระบบเกมอ่ะคิดดูดิเกลือยันระบบเกมอ่ะมันเกินไปปะได้ทุกขนมยกเว้นมักกะลอง คนจริงเขาเก็บเศษกันครับนี่ดูสิบสี่แล้วนะสิบสี่แล้วนะใครบ้าอะไรไปซื้อตัวกันบ้าเขาเก็บเศษกันโหลตอนนี้กดไปห้าสิบรอบแล้วห้าสิบรอบนะครับวี่แววไม่มานะครับเจมไม่ต้องพูดเลยมากขอเศษขอเศษให้มันจบๆไปเอาเศษเอาฮาเลยเอาฮาเลยครับเก็บเศษดีกว่า เท่กว่าเยอะ ตั้งแต่รู้จักใจร้าวคำว่าดวงดีก็หายไปเลยเออ พระเจ้าลืมใส่น้ำตาลหรือเปล่าใส่แต่เกลือ ไม่ได้ลืมใส่นะเหี้ยเทโอ้ ลองคิดภาพทุกคน Powerpuff Girl นะน้ำตาลเกลือและเผลอทำสารเคมีเกลือหล่นไปเลยโดยไม่ตั้งใจทำให้เขาเกิดสตรีมเมอร์ที่มีความเกลือปะทุออกมาจากร่างกายและชื่อของเขาก็คือใจร้าวยอดแห่งเกลือยังไงล่ะ แต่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 สุ่มอะไรก็ได้แต่เกลือเกลือนะครับฝากทีมงานตัดต่อเป็นภาพ Powerpuff Girl แล้วเป็นหัวผมที่ยืน กูอยากชอบเลย เฮ้ยอาจจะมีเศษอาจจะมีเศษนะถึงว่าชอบเก็บเศษ บี ที เอส พี่เลยต้องการันตีใช่ครับเรื่องของการการันตีเป็นเรื่องที่ใครไม่มีนะถือว่าเป็นบาปนะแต่เรากำลังสร้างบาปอยู่รู้ตัวไหมมีเชื่อบาปทุกคนมีเกมเดียวมีเกมเดียวจริงๆที่แม่งไม่ไม่ทำร้ายผมผมว่าทุกคนรู้ว่าเกมอะไรที่แม่งไม่ทำร้ายผมแม่งมีเกมเดียวจริง <laughs> เป็นเกมที่รักผมใช่ครับเกนชินครับเกนชินนะผมเป็นเกมที่รักผม <laughs> ไม่เกลือนะผมเกนชินไม่เกลือจริงนะรักผมแบบจริงๆแล้วของฟรีอีกสี่สิบอันนะอีกแค่ห้าเศษผมจะได้ครบละ อ่ะโอเคเรียบร้อยตาแดงแล้วแต่เกนชินไอดีคนอื่นเฮ้ยเรายึดแล้วยึดแล้ว เกนชินรักเพราะไอดีคนอื่น <laughs> จี เอ็ม เขาก็น่าดูตอนผมสุ่มอยู่นะเกนชินอะ มากะลองงอนแล้วไอ้เหี้ยมึงมึงก็ไม่ได้รักกูแต่แรกแล้วมากะลองมึงไม่รักกูแต่แรกแล้วแหละถ้ามึงรักกูมึงมาตั้งแต่สามรอบแรกละ เฮ้ยเห็นปะ เป็นไง ผมใจร้าวตัวตึงเรื่องเก็บเศษครับเก็บเศษตึงๆตัวไม่ต้องพี่เน้นเศษไอ้น้อง พี่ด่าน้องกากน้องเลยงอน เราต้องหัดยอมรับความจริงนะผมไม่มีการปลอบนะธรรมะที่แท้จริงไม่มีการปลอบไอ้ อันนั้นเกนชินอันนี้เจ็บจนชินเฮีย ลาเธอได้สักทีลาก่อนให้เธอโชคดีฉันยังนั่งเกลืออยู่ดี เฮ้ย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  มันควรดีใจป่าวะเออดีใจไปเลยเย้ กูเก็บเศษครบแล้วเป็นไงล่ะทำได้หรือเปล่าพวกคุณอะทำได้หรือเปล่าเก็บเศษจนครบฮะพวกแกทำได้หรือเปล่าโคตรตึงเอาวะนี่ไม่ใช่เศษธรรมดาด้วยคูณสามสองอันตึงๆเอาดิเอากับเขาดิ สมเพศตัวเองสมเพศจัดคือตอนเนี้ยความรู้สึกของผมคืออะไรวะทุกคนเฮ้ยนั่นมันเศษนี่นะอันนั้นก็เศษ อ่ะ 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 ปั้นเป็นมากะลองเย้ เก็บเศษตามพื้นดิน สมเพศจัดๆดีใจด้วยตัวเต็มไม่เศษทั้งเออของจริงก็เก็บเศษได้ป่ะขอบคุณห้าร้อยดาวขอบคุณชีบาผมโคตรเท่เลยพี่ผมไม่เคยทำได้เลยเป็นไงล่ะไม่ต้องชมพี่รู้พี่รู้ว่าพี่มันตึงนี่ผมจะอวยพรทุกคนนะผมนะขอสำหรับคนที่ดูผมอยู่และไม่เคยได้เศษจนครบอย่างนี้คุกกี้ตัวหน้าขอให้พวกคุณทุกคนเก็บเศษจนครบไม่ไปทางสุ่มได้เก็บเศษอย่างเดียวสาธุสุ่มตัวหน้าผลตอบรับเป็นยังไงอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันนะ อวยพรเหมือนให้คำสาป <laughs> ไม่แช่งก็เกลืออยู่แล้วเฮ้ยเชี่ยเศร้าจังวะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะว่ามึงให้กูเก็บเศษแล้วก็ได้ตัวต่อไปอะ สามตัวแต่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  สามตัวสามตัวชี้สามตัวสัตว์โคตรตึงโคตรตึงตึงจัดสามตัวกูตีปะอันนี้กูตีปะเกมอันนี้กูตีปะครับ มากระลองสามตัวนี่คือกูกรีดกระจกแตกเลยนะถ้ามากระลองสามตัวเนี่ยกรีดกระจกแตกเลยนะครับ ตอนนี้ จี เอ็ม อยู่เลย มึงอย่าหวังลมๆแรงๆเอ็งโง่ เกลือแบบเต็มคาราเบล ไม่กล้าหวังไอ้เหี้ยกลัวมากตอนนี้ กูอยากได้มากะลองสามตัวไม่ใช่ไม่ได้มากะลองเลยโอเคปะอันนี้คุยกันรู้เรื่องปะครับคุยภาษาไทยหรือเปล่านะ I want three มากะลอง not this โอเค มึงจะได้สามตัวทำเชี่ยอะไรล่ะฮะมึงจะให้กูได้ epic สามตัวไปทำเชี่ยอะไร ว้ายเพื่ออะไร ใช่ครับ จี เอ็ม ผมกำลังมองหน้าคุณอยู่ครับ ไม่ได้เชี่ยอะไรเลย ใครคิดว่าชีวิตแย่ลงอยู่ให้ดูนี่ ไอ้เหี้ยมากะลองนี่ระดับ legendary หรือเปล่าวะเฮ้ยนี่ผมดูผิดหรือเปล่ามัน legendary หรือเปล่าทุกคน ไอ้เหี้ยดูดิ epic สามตัวมึงบ้าปะหรือว่าหรือว่า
มาสดชื่นไปพร้อมเสียงเพลงกันเถอะ
เรายังไม่ได้กดเปิดไง
เอ้า เตรียมตัว
โอ้โหทำไมตัวมันดูสดใสขนาดนี้วะเนี่ย โอ้โหกูนึกว่าคุกกี้ดิสนีย์เนี่ย โอ้มาเริ่มขบวนพาเหรดแสนสนุกกันเลยไหมเชี่ยเก็บเศษจะหนึ่งดาวก็ไม่ไหวนะมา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 ตอนนี้เหลืออีกสิบครั้งนะครับทุกคนเหลือสิบครั้งของฟรีนะครับเราได้มาการองจากเศษวิญญาณหนึ่งอันมาดูว่าร้อยของฟรีจะได้มาการองกี่ตัว ไม่สดใสเหมือนคนสุ่มเลยเยี่ย สิบตัวเลยป่ะขึ้นมาสิบตัวเลยขึ้นมาสิบตัวเลยจริงๆเอามาเลยเด้ขึ้นมาสิบตัวเลย โอเคตัวหนึ่งเชื่อผมดิว่ารอบเนี้ยผมว่าได้อันนี้ผมผมรู้สึกนะ แบบจริงจัง ผมว่าได้ไหม คือมันมันดูทรงแล้วอะพอเรายังไม่ได้ปลดล็อกตัวมากระลองพอปลดล็อกปุ๊บโหลดเกมก็จะทำการ add ตัวมากระลองเข้าไปเพื่อให้เขาปั้นเป็นดาวได้อ่า ประมาณนี้นะประมาณนี้ต้องคิดด้วยอันนี้ถ้าเราไม่ทันเกมเขาเราจะโดนเขาฟันเข้าใจไหมครับ เยโตบอกแล้วคุณต้องจำ mechanic เกมครับนี่สุดท้ายร้อยของฟรีเราก็ยังได้มากระลองเปิดอยู่ดีนะทุกคนรู้ป่ะที่ผมพูดไปแค่ผมก็พูดมั่วๆนะหรือมันจริงๆวะมีมีมีใครรู้ระบบเกมว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงป่ะผมว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ได้นะใช่ไหมเพราะเขารู้แล้วว่าการที่แบบเราได้ตัวหนึ่งแล้วอะต่อไปเราต้องการปั้นดาวเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นการสุ่มเพื่อเอามาปั้นดาวเพราะฉะนั้นมันก็ควรจะได้หลายตัวเพื่อไปทำดาวกันมันคือของจริงวะ เฮียอะไรวะเนี่ยตัวสุดท้ายอัพดาวหรือเปล่าเฮ้ยไม่เราเราเราผมว่าเรารู้ meta ละรู้ meta การสุ่ม ไม่ออกก็แปลกก็สุ่มเยอะขนาดนี้ จะพูดให้มันดูมีวิชาการซะหน่อยอัพดาวก่อนอัพดาวก่อนอัพดาวก่อน อ๋อมันเป็นการ์ดกับดักเหรอ ใครมีเพื่อนเป็น จี เอ็ม เอาไปถามให้ด้วยนะโอเคต่อนะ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 ผมว่านะตัวเนี้ยดูฮาฮาเอาไปสักสองหมื่นสามหมื่นเพชรแล้วกันโอเคปะเออไม่ต้องเยอะมากอันนี้ไม่ต้องเยอะมากหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่งสี่นะผมใจร้าวผู้คุมเกมเออจริงๆนะผมอยากจะแบบเป็น จี เอ็ม หนึ่งวันนะผมอยากเป็น จี เอ็ม หนึ่งวันมากครับ add เพชรให้ตัวเองสักล้านเพชร กดแม่งประมาณห้าชั่วโมง กูจะกดคุกกี้ บี ที เอส อ่ะกูจะกดจนจินห้าดาวดุ้งอ่ะกดแม่งไอ้เหี้ยมึงเจอกูหนึ่งล้านแท่งไฟเหี้ยกดแม่ง มาเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่า อืมเรียบร้อยมากระลองรสชาติเป็นยังไงรสชาติเกลือนะครับรสชาติเค็มๆปิดๆโอเคไม่ได้เลยเลยนะครับไป โอ้โหเหี้ยเรียบร้อยหลังจากมีความสุขนะผมเราก็ต้องมาเจอกับความทุกข์นะผม เฮ้ยได้ได้เศษสามอันนะครับนี่คุณยังให้ผมเก็บเศษอีกเหรอไม่ใจร้ายไปหรือ อ๋อปกติใช่ไหมโอเคโอเค อ่ะเคลียร์เรียบร้อยเกลือก็เอ้ยอันนี้เกลือสามรอบติดแล้วนะ เออ เอามาการองไหมพี่ชื่นใจหน่อยวะพูดแล้วก็อยากกินนะมีใครไม่เคยกินมาการองไหมมีใครไม่เคยเห็นว่ามาการองคืออะไรมีปะผมจำได้นะประมาณสัก เจ็ดแปด ปีที่แล้วประมาณนั้นประมาณนั้นมาการองเพิ่งมาใหม่ฮิตมากขนมเชี่ยรู้ชิ้นประมาณห้าสิบบาทที่ดูจึ๋งหนึ่งอะจึ๋งหนึ่งอะเล็กนิดนึงอะโคตรแพงอะกินแล้วไม่เข้าใจเลยจำได้ว่ามันดังมันดังที่อังกฤษก่อนแล้วก็พี่ผมก็ซื้อมากินแล้วก็ไม่เข้าใจว่ากินเรากินขนมแบบนี้ไปทำไมวะแล้วก็มาดังในไทยเนอะนานมากเพิ่งมากินแล้วอร่อยประมาณประมาณสักปีสองปีอะเออนอกจากตอนแรกกินไม่เข้าใจไม่รู้กินทำไมงงไม่หมายไปลองกินได้ทุกคนแต่ต้องยอมรับว่าแพงเนอะมันมันเหมือนแบบเรากินคุกกี้น้ำตาลมันไม่ใช่เกลืออ่ะย้ำก่อนนะในเกมอาจจะเป็นเกลือนะแต่ของจริงไม่ใช่เกลือนะมันเป็นน้ำตาลมันเหมือนแบบน้ำตาลอัดอ่ะมันเป็นเหมือนเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์เล็กๆที่มีมีทรงเหมือนขนมปังแล้วก็มีไส้ข้างในซึ่งทั้งหมดเป็นน้ำตาลหมดเลยเนอะเอออะไรประมาณนั้นรสชาติก็ ก็เหมือนกินกินน้ำตาลอัดอะไรเงี้ยมันแพงมากตัวมันแพงมากเอออารมณ์เหมือนโอริโอย้อมสีประมาณนั้นผมว่ากินประมาณสองชิ้นอร่อยสุดเนอะโอ้โหกินเกินสองชิ้นที่ผมรู้สึก เฮ้ยแม่งหวานจังวะ แม่งโคตรหวานเลยไปสองตัวตึงๆไป ขนมคุกกี้ที่เป็นขนมหวานต้องมาให้ครบแล้วไหมพอเถอะนะครับผม ไปลองหากินได้นะไปลองหากินได้ไม่แย่การการกินอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะเป็นการเปิดต่อมรับรู้เนอะนะประมาณนั้นนะครับ เหมือนที่ผมมาเปิดหน้าเปิดหน้าไอ้ที่เคฟเนี่ยกูอยากจะเปิดหน้ามึงจริงว่ะแบบอย่างนี้ได้ไหมมา ลา กูเปิดหน้าแล้วกูไม่สนว่าเป็นเด็กหรือเปล่าแล้วกูเปิดมึงก่อนเลยหวานตัดขาเค็มตัดไต มาการองอร่อยนะครับผมผมพูดเล่นนะครับ มากระลองมากระลอง มากระลองมากระลองมากระลอง มากระลอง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 
แน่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 เพลงนี้ไม่ใช่เพลงล็อก
เชี่ยพูดแล้วอยากกินเลยวะขอคำคมหน่อยใจร้าวแม้ว่ามากระลองจะหวานขนาดไหนก็ไม่หวานเท่ากับไอ้คนเก่าของเธอหรอก
ที่เธอเคยบอกฉันอย่าร้องไห้
เป็นไงตึงปะ ตึงทั้งคำคมตึงทั้งสุ่มตัวจัดไปดิหนึ่งดาวไป ชอบกินมากะลองแต่หวานจริงกินแบบพออร่อยดีแล้วที่มันหวานหนุ่มดีแล้วที่มันหวานนะครับเพราะมันแพงด้วยครับนะครับเราจะกินนิดๆนะ สุ่มไปไหนดูสีดูสีดูสีมากระรองมากระรองมากระรองมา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  มากระรองกงกงกระดง เยสเยสอย่างตึง <laughs> โคตรเกลียดเสียงเลยเยสตึงจัดตึงตึงเหี้ยเลย อ่ะตอนนี้สองดาวแล้วใช่ป่ะตอนนี้ผมสุ่มใช้ไปกี่เพชรแล้ววะหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่งสี่ลบหนึ่งศูนย์หกแปดหนึ่งสี่เฮ้ยเพิ่งโดนไปหมื่นสองเองเพิ่งโดนไปหมื่นสองเองครับอีกประมาณสามสี่รอบประมาณสามสี่รอบโอเคนะไป เรียบร้อยตาแดงมาเลยครับหลังจากได้ดวงดีนะมาการองเอาหวานส่วน Cookierun นะเค็มถูกครับถูกไม่เถียงผมอันนี้ไม่เถียงเลย สามดาวแปดหมื่นเจ็ดเอาจริงๆถ้ารวมรวมร้อยตัวเนี่ยน่าจะเกินสามสี่หมื่นไปแล้วใช่ป่ะร้อยตัวเฮ้ยสามสามหมื่นไงเออใช่ตอนนี้ประมาณห้าหมื่นเนอะตอนนี้ประมาณอยู่ประมาณห้าหมื่นเนอะ เออ เบคเอาวิทอร่อยเออใช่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  เดี๋ยวชิ้นเล็กๆชิ้นเล็กๆแต่ผมไม่ค่อยสันทัดเรื่องของหวานเท่าไหร่เนอะแต่ก็จ้างได้นะผมจ้างได้นะครับ ไปต่อเลย ไปคุยเรื่องของหวานเฉยอ่ะทุกคนไหนอ่ะไหนๆก็ไหนๆละเนาะคอมเมนต์มาทุกคนชอบขนมหวานอะไรกันครับขอคนละหนึ่งเมนูแบบรู้สึกว่า feel ตอนเนี้ยอยากกินขนมหวานอันเนี้ยทั้งคนดูคลิปดูไลฟ์ตอนเนี้ยอยากกินขนมหวานมากหนึ่งอันอยากกินอะไรถ้าถามผมนะตอนเนี้ยผมอยากกินมาการองครับ มันพูดจนมันร้อนหูเออตอนนี้อยากกินมาการองบิงซูเคฟอยากกินทุกอย่างฟังแล้วหิวเออสั่งเลยมั้ยเปิดเปิดเลยไหมล่ะ เออนี่จังหวะนี้ถ้ามีสปอนเซอร์นี่คือหยิบสปอนเซอร์มาแล้วนะ จังหวะพูดเมื่อกี้พระเจ้าแต่วันนี้เราเราเราก็ต้องอยู่กับ บิงซูอยากกินมากแต่เย็นถึงไส้เรากินเร็วเกินไปไงต้องค่อยๆกินดิบัวลอยเตอเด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 อเตอเดอเดอเดอเตอเดอเดอเดอ เตอเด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 อบัวลอยจะเบื่อยากทำไมจากกันเร็วเกินไป บัวลอยเจ้าอยู่ที่ไหนเคยรู้บ้างไหมเดอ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 โทษโทษโทษ มันแบบอยากกินพี่ครับ เฮ้ยเฮ้ยพี่อาจจะไม่ใช่ของกินนะแต่พี่อ่ะคือของอร่อย <laughs> ไปละตรงต่อ ความหวานทำให้พี่เปลี่ยนเอ้ยนี่ไงตาหวานมันเลยเมื่อแรงทำจากไข่ดาวฟูๆเป็นน้ำตาลแล้วเอามาครอบอบกรอบอ๋อ นี่ตอนนี้เราเริ่มหลุดเริ่มเราเริ่มหลุดจากมากะลองกันนะเราเริ่มไปไกลแล้วตอนนี้เริ่มไปไกลแล้ว ถ้ากินตะขาบคุณอาจจะได้พลังแต่กินผมเนี่ยคุณได้เกลือนะครับอ่ะเดี๋ยวนะมีตัวด้วยเหรอ เอา นี่ผมลืมนะผมลืมนะว่ามีได้เนี่ย มากะลอง มากะลอง มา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  มากะลองเอ้ยได้แบบงงๆเฉยได้เฉยเลยวะอะไรวะเนี่ยมันมันมาได้ไงวะ นี่เริ่มเริ่มจะได้ง่ายนะเริ่มจะได้ง่ายละเริ่มจะได้ง่ายละไหนดูที่เสียไปกี่เพชรละหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่งสี่ลบเก้าเจ็ดแปดหนึ่งสี่อ่าเสียไปสองหมื่นแล้วผมเออผมว่าสองหมื่นน่าจะกำลังดีนะผมว่าน่าจะผมว่าน่าจะโอเคนะผมผมว่าน่าจะโอเคละตอนนี้มีกี่ดาวละอ๋อนี่ไงสองดาวนี่ไงได้สองดาวอย่างที่ผมคุยไปด้วยผมเสียค่าตีตีไปทั้งหมดก็คือสุ่มไป ห้าหมื่นเพชรนะทุกคน ห้าหมื่น เพชรได้สองดาว คุ้มไหม work ไหมว่าได้อยู่นะผมว่าตัวนี้ถ้าถ้ามันใช้มันใช้สู้ไม่ได้ผมว่าประมาณนี้ก็น่าจะดีแล้วช่วงนี้เราต้องแบบว่าบริหารตังค์ไว้ก่อนนะคนเราเนี่ยชอบมาตอนเขาไม่สนใจแล้วเออตอนเขาสนใจเล่นตัวไงคือมึงเล่นตัวไงถ้ามึงมารัวๆกูสุ่มเพชรเพิ่มแล้วมึงมาตอนที่แบบฮัลโหลกูไม่สนใจแล้วอะมาทำไมอะไหนขออ่านหน่อยมีความสามารถอะไรบ้างวะโอ้โห ความสร้างความเสียหายต่อเนื่องสูงสุด ยี่สิบ ครั้งเป็นเวลา ห้า วินาที ครั้งที่หนึ่ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันเบาจังวะเนี่ยในทุก ห้า ครั้งที่ตัวศัตรูเต็มได้รับความเสียหายศัตรูตัวได้รับความเสียหายความเสียหายทั้งศัตรูดังกล่าวจะลดลงทีละห้าไอ้ที่มันมันเบามากนะทุกคนมันดูปัญญาอ่อนมากนะเพิ่มอัตราคีเพิ่มพลังโจมตีฟื้นฟูพลังชีวิตเพิ่มเติมอะไรมันเนี่ยมันเป็น buff หมดเลยวะนี่ดูกากจังนี่ตัวตัวมันดูกากจังวะทุกคนฮะลองลองไปสู้ไหม ไหนลองดูดิอยากรู้ว่าอ่ะสักเวลสี่สิบห้าเนี่ยอ๋อเป็น sup ที่เป็นเวทใช่ปะเบาแค่ไหนกากแค่ไหนแต่ของมันก็ต้องมีไหนไหนลองลองดูลองดูมากระลองคุง เอออ่ะ เจียเฮ้ยตีกองน้องน่ารักเกิน ขบวนพาเลทแสนสนุก ไม่ต้องเยอะแล้วกันประมาณสามสิบไปตึงๆให้เห็น skill นิดนึงเพิ่มพลังโจมตีและตาคีรวมถึงฟื้นฟูพลังชีวิตในระยะนานมีการสร้าง buff พาเลตสุดครื้นเครงให้แก่เหล่าคุกกี้ตามจำนวนครั้งการโจมตีของเหล่ามากระลองรูปสัตว์และเมื่อพาเลตจบลงก็จะฟื้นฟูพลังชีวิตของผู้ร่วมทีมทั้งหมดตามสัดส่วนของจำนวนการ buff พาเลตสุดครื้นเครงก็คือเหมือนมันก็จะ buff เรื่อยๆพลังมันก็จะตุ้ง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 อะไรอย่างงี้ไหมใช่ไหม เออโอ้ม อะ ไอ้เหี้ยมาเอามาลองใช้ skill ไปแล้วนี่ว่า ไม่มีอะไรยังโคตรอ่อนเลย วิวฮิวแรงกันวะ วิมากลองฮิวโคตรแรงทุกคนมีฮิวแรงมากอ่ะ เฮ้ยฮิวแรงนะฮิวแรงมากเลยอะ ใช้แทนทัพทีมได้เลยไม่มันต้องมีมันต้องเพราะอะไรมันถึงแบบถึงแบบตีเก่งอ่ะ น้องบางมากเออ เฮ้ยแต่ฮิวแรงนะเมื่อกี้ฮิวฮิวโคตรแรงเลือดแม่งเพิ่มรัวๆเลยเพราะจำได้ว่าคุกกี้ บี ที เอส อะมันไม่ได้ฮิวแรงเลยทุกคนแต่มันแบบค่อยๆฮิวค่อยๆฮิวเฮ้ยเนี่ยฮิวตัวเองได้ตั้งสามแสนเนี่ย